สวัสดีค่ะ Cherry Crochet นะคะ เปิดตัวคลิปที่สองนะคะ เชอรี่จะแนะนำวิธีการถัก crochet นะคะ ที่มัดผมนะคะ เป็นลายดอกไม้นะคะ มาดูนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ ลายดอกไม้นะ สวยๆนะ นะคะ มาดูว่าใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีนะคะ นะคะ กรรไกรนะคะ กรรไกรตัดไหม นะคะ เข็ม ใช้เบอร์สามมิลนะคะ แล้วก็ ที่มัดผมนะคะ อาจจะเบื่อแล้วนะคะ เอามาประยุกต์ทำเป็นดอกไม้นะคะ ใส่ นะคะ แล้วก็จะมีไหมพรมสีพายนะคะ สีก็เลือกตามใจชอบนะคะ ก็จะมีไม่เยอะนะคะ อุปกรณ์จะมีประมาณนี้นะคะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการถักก็ง่ายๆนะคะ นะคะ นะคะ แล้วก็ดึง นะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เอา นะคะ ที่มัดผมขึ้นมานะคะ แล้วก็ นะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ นะคะ ดึงผ่านไหมนะคะ นะคะ แล้วก็ดึงปิดเลย นะคะ หลังจากนั้นก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ นะคะ ดึงให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะขึ้นงานแบบ T นะคะ หรือ เอช ดี ซี นะคะ จำได้นะคะ เคยสอนไปในคลิปแรกนะคะ นะคะ เริ่มจากการพันเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ ลอดเข้าไปในที่มัดผมเลยนะคะ เห็นว่าจะเราจะมีไหมสามเส้นนะคะ ดึงลอดผ่านทั้งสามเส้นเลยนะคะ แล้วก็ส่วนไหมพรมที่เราเริ่มถักนะคะ เราก็เก็บสามารถเก็บในชิ้นงานตัวนี้ไปเลยนะคะ ค่อยๆจัดไปเรื่อยๆนะคะ ถักลักษณะเดียวกันจนครบนะคะ จนครบ อ่า ครบรอบของที่มัดผมนะคะ ค่ะ ตามความสวยงามนะคะ ไหมที่เหลือเราก็เก็บไปเรื่อยๆจนจนกว่าจะจะหมดนะคะ นี่นะคะ ก็จะถักรอบนี้นะคะ จนมาถึงรอบสุดท้ายเพื่อที่จะชนงานตรงนี้นะคะ จนกระทั่งถึง งานที่ชนงานแล้วนะคะ คราวนี้มาเข้าสู่ขั้นตอนการปิดงานนะคะ เราก็จะ มาปิดงานในหลักแรกนะคะ นะคะ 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 ทิ่มเข็มลงไปนะคะแล้วก็ดึงลอดช่องนะคะผ่าน งานแล้วก็ดึงปิดเลยนะคะ นะคะเราจะได้ลักษณะอย่างนี้ นะคะปิดงาน นะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะขึ้นลายถัดไปนะคะก่อนที่จะขึ้นลายถัดไปก็ถักโซ่หนึ่งครั้งก่อนนะคะ นะคะ ถักโซ่ก่อนหนึ่งครั้งนะคะ นะคะหลังจากนั้นนะคะ เราจะมาถักนะคะ X นะคะรอบงานนะคะ เริ่มเลยค่ะ นะคะ แทงแล้วนะคะแทงเข็มแล้วก็ ดึงเข็ม ผ่านนะคะ ก็เรียกว่าลาย X นะคะ ถักลาย X จนรอบเลยนะคะ นะคะถักไปเรื่อยๆจน ชนงานนะคะนั้นเราก็เข้าปิดงานนะคะถักเหมือนเดิมนะคะ ดึงผ่านเข็มทั้งสองเส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ นะคะตอนนี้ก็คือจบงานแถว X นะคะ แถวที่สองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาขึ้นแถวถัดไปนะคะ แถวที่สามนะคะ อ่าก็คือเราจะถักโซ่ทั้งหมดเจ็ดครั้งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ นะคะอันนี้เราจะถักโซ่เจ็ด เจ็ดครั้งนะคะ นะคะแล้วก็พันหัวเข็มนะคะนับจำนวนช่องลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแทงเข็มเข้าช่องที่สี่นะคะ พันหัวเข็มแล้วก็แทงเข้าช่องที่สี่นะคะ แล้วก็ควักไหมลอดผ่านออกมาเราจะเห็นว่าเราจะ ได้เส้นทั้งหมดสามเส้นนะคะ ควัก ทีละสองเส้นนะคะ สองครั้งนะคะก็เรียกการถักนี้ว่า F นะคะ พันหัวเข็มนะคะอีกครั้งนะคะ ลงเข้าลงเข้าช่องช่องเดิมนะคะ ถัก X นะคะอีกรอบหนึ่ง นะคะควักทีละสองเส้นนะคะ สองครั้งนะคะ นะคะเราจะได้หน้าตาอย่างนี้นะคะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ นะคะ เราก็ถักนะคะ x หนึ่ง สอง นะคะ จำนวนสองครั้งนะคะ แทงเข้าไปในช่องเดิมนะคะ นะคะ แล้วก็ ปิดงานนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ นะคะ เราก็จะได้ดอกที่หนึ่งนะคะ นะคะ หลังจากนั้นก็ขึ้นขึ้นโซ่นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็พันหัวเข็ม นะคะ แทงลงไปในช่องเดิมนะคะ แล้วก็ถัก F นะคะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ F แทงลงไปในช่องเดิมนะคะ ครั้งที่สองนะคะ แล้วก็ถักโซ่สองนะคะ หนึ่ง สอง แทงเข็มเข้าไปช่องเดิมนะคะ แล้วก็ดึง ปิดงานนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ดอกทั้งหมด สองดอกแล้วนะคะ เราต้องการกลีบดอกทั้งหมดนะคะ ห้านะคะ ทำไปนะคะ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ตอนนี้เราได้ทั้งหมดสี่ กลีบแล้วนะคะ เราต้องการห้ากลีบดอกนะคะ ปิดงานนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ทั้งหมดห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอกแล้วนะคะ นะคะ นี่นะคะ นะคะ นะคะ เราก็จะขึ้นโซ่นะคะสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะก็อันนี้คือเป็นการเสร็จดอกที่ หนึ่งแล้วค่ะ นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็มาดูแถวนี้นะคะ หลังจากขึ้นโซ่สามเสร็จนะคะก็นับ เข้าไปอีกสามช่องนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะถัก X ในช่องถัดไปนะคะ นะคะ ถัก X ในช่องถัดไปนะคะ หลังจากนั้นขึ้นโซ่เจ็ดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มนับลงมาสี่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ถัก F นะคะ ลงในช่องเดียวกันนะคะ F ครั้งที่หนึ่ง F ครั้งที่สองนะคะ หลังจากนั้นถักโซ่สองเส้นนะคะ ลงในช่องเดียวกัน แล้วก็ดึงปิดงานนะคะ โซ่สองหนึ่งสอง พันเข็มลงช่องเดิม นะคะ ถัก F นะคะ โซ่สอง ปิดงาน นะคะ หนึ่ง สอง พันหัวเข็มถัก F สองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ถัก X สอง ปิดงานนะคะตอนนี้เราก็จะได้กลีบดอกมาทั้งหมดสามดอกแล้วนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนครบห้านะคะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เราก็จะได้ดอกที่สองนะคะ จำนวนห้ากลีบดอกนะคะ ขึ้นโซ่สอง สอง สาม นะคะ ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ นะคะ ถัก X ในช่องต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ นะคะ ตอนนี้เราจะได้ทั้งหมดสองดอกแล้วนะคะ ก็จะทำลักษณะอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ถักไปเรื่อยๆจนนะคะ เข้ามาชนรอบตัวงานตัวสุดท้ายตรงนี้นะคะ งานนะคะ นะคะ จะเห็นว่าก็จะมีดอกนะคะ จำนวนอย่างที่เราต้องการนะคะ คราวนี้นะคะ ดอกสุดท้ายนะคะ ก็ขึ้นโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปิดงานนะคะ ก็มาที่ นะคะ โซ่นะคะ ช่องที่สามนะคะ สุดท้ายนะคะ เข้าไปปิดงาน นะคะ ก็คือดึงปิดงานเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ถักโซ่สักหนึ่งครั้งนะคะ รูดเลยนะคะ หลังจากนั้นใช้กรรไกรตัด นะคะ ล็อก นะคะ นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ เสร็จงานนะคะ เราก็จะได้งานออกมาชิ้นงาน นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ นะคะ ซึ่งก็จะ สวยงามนะคะ ส่วนไหมที่เหลือนะคะ เราก็เก็บงานได้นะคะ เก็บให้สวยงามนะคะ นะคะ ดึงเก็บงานไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เก็บประมาณนี้ แล้วก็ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ นะคะ อ่า ตอนนี้เราก็จะได้งานออกมา สวยๆ อย่างที่เราต้องการลักษณะงานแบบนี้นะคะ นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีลายดอกอย่างที่เราต้องการนะคะ เชอรี่หวังว่าทุกท่านนะคะ ก็จะนำไปใช้นะคะ นำไปประยุกต์นะคะ ในแบบ ที่ต้องการนะคะ อันนี้เป็นลายถักแบบง่ายๆ แบบเบสิกนะคะ นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Cherry Crochet ค่ะ ขอบคุณค่ะ